หนึ่งวิธีการที่จะช่วยเพิ่มผู้ติดตามบนช่อง YouTube ของเรานะคะ ที่สามารถทำได้ด้วยมือถือของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ เราเข้ามาที่นี่ก่อนเลยนะคะแอป YouTube ค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ เลือกมุมขวาบนจุด 3 จุดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ เลือกแชร์ค่ะ เราสามารถจะคัดลอกลิงก์หรือว่ากดแชร์ไปยังแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ เมื่อเราคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปวางในจุดที่เราต้องการส่งไปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ้อมจะส่งไปทางไลน์นะคะอ้อมก็ Copy ลิงก์มาเมื่อสักครู่แล้วก็นำมาวางตรงนี้นะคะ เมื่อเราวางลิงก์ไปแล้วนะคะ เราก็สามารถเขียนคำพาดหัวลงได้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขารู้ว่าลิงก์นี้คืออะไรนะคะ เมื่อเราพิมพ์คำพาดหัวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กดส่งไปได้เลยค่ะ และนี่คือลิงก์ที่เราส่งไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขากดลิงก์ตรงนี้ และเขาก็จะเห็นช่อง YouTube ของเรา และเขาก็จะติดตามช่อง YouTube ของเราได้นะคะ หรือเราจะกดแชร์แล้วก็ให้ส่งไปตามแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ และนี่ก็คือ1เทคนิคในการเพิ่มผู้ติดตามบนช่อง YouTube ของเราลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ